เดี๋ยวมาโชว์ถอยเจ็ดเกียร์กับรถกระบะนะครับ
นะครับ D-Max นะครับรู้สึกจะ กลับไปนี่นะถ้ากูเต่าไม่ได้ถ่ายนอนไม่หลับแน่ไอ้ D-Max ไอ้ไอ้รถป้ายแดงนี่นะครับอ่าเดี๋ยวไปตามไปดูครับนะ ป้ายแดงเจ็ดเกียร์นะครับสีขาวนะครับสีขาวสีขาว daylight เปิดแล้วสีขาว หวยออกศูนย์หวยออกหนึ่งสี่เก้าครับข้างล่างเก้าห้าครับหนึ่ง กุมภา เอาพอพอพอโอ้ยถอยไม่ได้เรื่องแล้วไปไปรถเก่านะรถใหม่เขาจะมาแล้ว ถอยไปเลยนะครับไม่ได้เรื่องได้ราวออกไปก่อนนะครับ
ถอยครับถอย
นะผู้ผู้สูงวัยเชิญครับเชิญออกไปเลยครับ
นี่ในแบบไหน
หลบเลยครับหลบเลยหลบเลย D-Max เขาจะมาแล้ว เอาพอพอเดินหน้าไปเลยลงป่าไปเลยครับเข้าป่าไปเลย นะครับ ออกหักซ้ายออกขวาไปเลยออกไปเลย หลบทางครับหลบทาง D-Max นะครับพี่พี่ดวนนะครับ <laughs> มาจาก อะไรนะบางคอแหลม เอาลงมาดูพี่ดวนลงมาดู นะ มันถ้ามันถอยไม่ได้นะทั้งจะยึดรถทั้งทั้งรถทั้งทั้งเมื่อทั้งใบขับขี่มันแหละวันนี้นะลูกศิษย์นะ นะครับเจ็บเกียร์นะครับช่องก็อาจจะแคบเท่ากับรถเก๋ง ถ้าเข้าใจหลักการไม่ยากครับ อภิดวนไปดูครับเชิญดูเชิญดู เสร็จแน่ไอ้ไอ้นิดเอ้ยเอ็งเข้าไม่ได้กูเต่ายึดรถเอ็งกับใบขับขี่ไม่ให้กลับบ้านเนี่ยวันเนี้ย อะนะครับ เห็นบอกว่าขับสี่วันแปดร้อยโลนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยความสมัครใจไม่มีค่าตัวนะครับ เขาบอกเขาทำได้ไงเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ครูเต่านะครับแคบเคิบไม่สนนะครับ เอาเกียร์ที่สอง สาม สี่ เอาลงมา สำรวจความเรียบร้อยครับเอาเดินดูดิ ระยะห่างด้านหน้าด้านหลัง เดินดูดิเดินดูดิ
เบี้ยวครับ
ไหน
ปรากฏว่าเบี้ยว
เอาละครับเบี้ยวนะครับ
ครับ ยัดสองรอบน่าจะตรง
ด้าน ถอยบนทั้งกี่เกียร์
ทั้งหมดเมื่อกี้สี่เกียร์ครับ
ครับก็ นึกว่าทำไม่ได้ถ้าชนเสาแล้วโดนยึดใบขับขี่นะครับโดนยึดรถไม่ให้กลับบ้านนะครับ ข้างหน้านี่แทบจะไม่เหลือช่องว่างนะครับอันนี้คือเป็นการจอดของรถกระบะนะครับ นะมันอาจจะแตกต่างกับรถเก๋งนิดนึงอ้าว
ออก
เอาออกครับ เข้าได้ก็ต้องเอาออกได้นะครับอ้าวพี่ดวน จะไปไหน หกเกียร์แล้วนะครับ ไม่รอดแน่นะครับเจ็ด เพราะระยะมันสั้นมันสั้นครับมันสั้นนะครับ แปด โอ้เก้าเกียร์นะครับ เอายืน เอามาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยทำมาหากินหน่อยนะครับ แต่คนนู้นก็ไล่เข้าป่าไปไม่ต้องมา <laughs> เอาไปไหนเล่าไอ้หนุ่มลาดกระบังมานี่
สรุปว่าเจ็ดเกียร์พอดีครับ
เอา พูดพูดเอาเอาบอกบอกสิทธิ์รุ่นน้องหน่อยเอาพี่ใหญ่มาฟังไอ้น้องเขาหน่อยเร็ว เอาชี้แนะเขาหน่อยเอาเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้กันนี่เข้ามานี่ เข้ามา พี่เข้ามา เอาบอกวิธีการเขา
อ่ะนะครับถ้าการถอยนะครับก็คือเรามาตั้งลำตรงนี้ปุ๊บ
เอาพอ จบเขาเข้าใจแล้วเอาฝากบอกเอาเข้ามาใกล้ อ่ะเอา มาเลี้ยงครูเต่าใช้รถเก๋งก็ทำไมขับรถกระบะ
ก็สังเกตนะครับอ่า เราขับรถเก๋งได้เราต้องขับรถกระบะได้เรามองกระจกเป็นแค่นั้นเองครับเรารู้ระยะรถนะครับเราก็ขับรถอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถกระบะรถสิบล้อรถหกล้อก็ได้ครับ
อ่ะสองครั้งนะครับยืนยันนะครับ ตกลงที่มานี่มาด้วยความเต็มใจ
มาด้วยความเต็มใจครับ
ชอบรัฐบาลไหม
ก็ไม่ชอบดีกว่าครับ
อ่าไม่ชอบรัฐบาลก็เล่นใต้ดินไป
โอ้ย
<laughs> วันนี้หวยออกนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> มาเลยครับใครอยากเฮฮาปาร์ตี้ก็มานะครับพรุ่งนี้ก็จะไปปิกนิกสองกุมภาแล้วนะครับ picnic day ขอบคุณครับนะครับพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่แล้วก็น้องนายแล้วก็น้องนิดนะครับนิดคลิปที่สามแล้วอุตส่าห์ เสียสละเวลามานะครับก็ยินดีนะครับนะ
ของเขาดีจริงๆครับต้องมาลอง
อ่านะครับ